ครับก็สวัสดีนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Yodlamai กันอีกแล้วนะครับ ก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปจากช่อง Yodlamai กันนะครับ เพื่อนๆก็อย่าลืม ไปกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe กับช่อง Yodlamai กันด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปต่อๆไปนะครับ แล้วที่สำคัญเพื่อนๆก็อย่าลืมไปกดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดข่าวสารแล้วก็คลิปใหม่ๆจากช่อง Yodlamai กันด้วยนะครับ โอเคครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับ ผมก็จะมานะครับสอนวิธีการนะครับ วิธีดูโพสต์ใหม่ๆนะครับของเพื่อนๆใน Facebook นั่นเองนะครับ เราก็ไปดูกันเลยนะครับ หลังจากที่เราเข้ามาที่ Facebook แล้วนะครับ ก็จะขึ้นหน้าตาแบบนี้นะครับ ก็จะมี โพสต์เก่าๆนะครับ ที่เพื่อนๆนะครับ ได้โพสต์ลงมาแล้วนะครับ ก็จะไม่มีโพสต์ใหม่ๆเลยนะครับ วิธีการดูโพสต์นะครับ ใหม่ๆนั่นเองนะครับ ให้เราไปที่ขีดสามขีดด้านบนขวามือนะครับ ตรงนี้ กดไปเลย แล้วก็ให้เราไปเลือกตรงนี้นะครับคำว่า ฟีดนะครับ ตรงนี้นะครับ คำว่าฟีดตรงนี้ ก็ให้เราเลือกได้เลยนะครับ หลังจากที่เราเลือกแล้วนะครับ ก็จะเจอกับโพสต์ใหม่ๆนะครับ ที่ ได้คนอื่นนะครับ ได้โพสต์ลงใน Facebook นั่นเองนะครับ ก็จะเป็นโพสต์1นาทีนะครับ2นาทีอะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็จะมีรายการโปรดนะครับ หัวข้อแล้วก็จะมี เพื่อนนั่นเองนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นเพื่อนใน Facebook ของเรานะครับ ก็จะเป็นโพสต์ใหม่ๆของเพื่อนๆนะครับ ใน Facebook ของเรา แล้วก็มีกลุ่มนะครับ จะเป็นโพสต์ใหม่ๆในกลุ่ม แล้วก็มีเพจนะครับ แล้วก็รายการโปรดตัวนี้นะครับ เราจะต้องไปทำการติดตามความเคลื่อนไหวนะครับ ที่เราจะเลือกเอาเองนะครับ เวลา เพจนะครับ ได้ลงมาหรือว่าเพื่อนๆนะครับ ได้ลงมาเราก็จะได้เห็นเป็นคนแรกนะครับ ส่วนของใครนะครับที่ไม่มีฟีดตรงนี้นะครับ ไม่มีคำว่าฟีดตรงนี้นะครับ ก็แนะนำให้ทำตามนี้ได้เลย ให้เรานะครับ ไปที่แถบทางลัดด้านบนนะครับ แบบนี้นะครับ เราเลือกอันไหนก็ได้นะครับ ให้เรากดค้างนะครับ กดจิ้มไปแล้วกดค้างนะครับ มันจะขึ้นมา ฟังก์ชันให้เราเลือกนะครับ เรากดไปเลยอันไหนก็ได้ จะขึ้นมาแบบนี้นะครับ ก็ให้เรานะครับมาเลือกด้านล่างนี้ได้เลยคำว่าปรับแต่งนะครับ การนำทางของคุณกดเข้าไปเลย แล้วก็ให้เราไปเลือกคำว่าฟีดนะครับ แบบนี้นะครับ ฟีดตรงนี้ ให้สังเกตตรงนี้นะครับ ถ้าเกิดของใครไม่เป็นอัตโนมัติให้ไปเปลี่ยนเป็นอัตโนมัตินะครับ ถ้าเกิดว่าของใครขึ้นคำว่า ซ่อนนะครับ ให้เปลี่ยนเป็นอัตโนมัติได้เลยนะครับ นี่นะครับ ขึ้นมาซ่อนให้เราเปลี่ยนเป็นอัตโนมัติแบบนี้นะครับ เขาก็จะขึ้นฟังก์ชันนะครับฟีดให้เรานะครับ แค่นี้เองนะครับ ง่ายๆเลยนะครับ ก็ลองไปทำกันดูได้เลยนะครับ ถ้าเกิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ เพื่อนๆก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe กับช่อง Yodlamai กันด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปต่อๆไปแล้วที่สำคัญเพื่อนๆก็อย่าลืมไปกดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปต่อๆไปนะครับ ก็สำหรับวันนี้สวัสดีครับ